สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวดมนต์ด้วยกันและอ่านหนังสือกฎแห่งศรัทธาเพื่อรู้จักท่าน Elohim ให้มากขึ้นด้วยกันนะคะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดย พระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหินแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์ มีอยู่สามชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่า จะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา ชุโกชิโดเรเอโนอิโนริ คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวัน ได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอบคุณที่วันนี้สวดมนต์ร่วมกันนะคะ แล้ววันนี้ก็มารู้จักท่านเอโลฮิมด้วยกันเพิ่มเติมจากหนังสือที่ชื่อว่ากฎแห่งศรัทธาค่ะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจารย์ยูโฮคาวะได้พูดถึงท่านเอโลฮิมไว้ดังนี้ค่ะ รากฐานของศาสนาโลกคือพระผู้เป็นเจ้าที่มีพระนามว่าเอโลฮิม ก่อนที่ผมจะบรรยายเนื้อหาซึ่งเป็นที่มาของบทนี้ ผมได้ทำการวิจัยทางจิตวิญญาณเกี่ยวกับรากเหง้าของศาสนาในโลก ผมได้ค้นคว้าเรื่องศาสนายูดาห์ที่เชื่อว่ามีพระเจ้าเพียงองค์เดียว พระเจ้าของศาสนายูดาห์เรียกว่าพระยาเวห์ และนับตั้งแต่แรก นับแต่แรกเริ่ม ผู้เผยแพร่ศาสนานี้สอนให้ผู้คนมีศรัทธาต่อพระยาเวห์ มีคำสอนเรื่องนี้มากมาย โมเสส โมเสสเองก็สอนเช่นนี้ แต่ต่อมาพระนามของพระเจ้าของยิวก็เปลี่ยนไป ในพระคัมภีร์เล่มเก่า อิสยาห์ ซึ่งถูกตีความว่าเป็นบุคคลสองคน และเรียกพระเจ้าว่าเป็นพระเอโลฮิม ชาวยิวเองก็ไม่ทราบว่าเหตุใดจึง เหตุใดชื่อจึงเปลี่ยนไป โดยหลักการแล้ว พวกเขาคิดว่าทั้งสองพระนามเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน อย่างไรก็ตาม สัจธรรมทางจิตวิญญาณคือ พระอิสยาห์ที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นพระเอโลฮิม คือพระเจ้าซึ่งนำทางให้แก่ภูมิภาคที่ครอบคลุมตะวันออกกลางถึงแอฟริกาในขณะนั้น อันที่จริง พระเอโลฮิมทรงเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณช่วงเวลาของอิสยาห์เพื่อช่วยเตรียมศาสนาคริสต์ ซึ่งจะได้ถูกสถาปนาขึ้นโดยพระเยซูคริสต์ในเวลา เจ็ดร้อย ปีถึง แปดร้อย ปีต่อมา ศาสนายูดาห์แรกเริ่มเป็นศาสนาเล็กๆ สำหรับชาวยิวในดินแดนปาเลสไตน์โบราณ แต่ต่อมาพระเอโลฮิมทรงเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปูพื้นฐาน ซึ่งช่วยให้เกิดศาสนาคริสต์ในเวลาต่อมา ชาวยิวไม่เข้าใจเรื่องนี้ ทำนองเดียวกับพระเยซูคริสต์ พระองค์ศึกษาพระคัมภีร์เก่าและทรงมองไม่เห็นจุดหมายปลายทางชัดเจน แต่ก็ทรงเชื่อในพระเอโลฮิม พระเอโลฮิมเป็นพระเจ้าแห่งความรักผู้ชี้ทางให้ ตะวันออกกลางทั้งหมดณเวลานั้น ผู้ที่เชื่อในศาสนายูดาห์ดั้งเดิมข่มเหงคริสตศาสนาและต่อมาเกิดความขัดแย้งระหว่างคริสต์และอิสลาม ดังที่ผมได้เขียนไว้ในกฎแห่งการช่วยให้รอด ผู้ที่ชี้ทางให้แก่อิสลามก็คือ พระ Elohim ผู้ดูแลตะวันออกกลางทั้งหมดในเวลานั้น ดังนั้นพระเจ้าในศาสนาก็คือพระ ดังนั้นพระเจ้าในสามศาสนาก็คือองค์เดียวกัน อย่างไรก็ตามผู้คนไม่เข้าใจเรื่องนี้ ยิ่งกว่านั้นยังมีการโต้แย้งในเรื่องการปฏิเสธ รูปเคารพ รวมถึงข้อความที่ว่าไม่มีพระเจ้านอกจากเรา ยิ่งเพิ่มความสับสนยิ่งขึ้นไปอีก ปัจจุบันข้อพิพาทเกิดขึ้น เพราะคำสอนที่แตกต่างกัน ยังไม่ได้รับการสะสางให้เรียบร้อย ค่ะ และนี่ก็มีการพูดถึงพระ Elohim ไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ซึ่งในบทนี้เราอาจจะได้ทราบเพียงคร่าวๆว่าพระ Elohim ท่านมีลักษณะแบบไหน แล้วก็ท่านเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์อิสลามไว้อย่างไรบ้างนะคะ แต่ว่าอาจารย์ริวโฮคาวะท่านก็ได้อธิบายเพิ่มเติมมาว่าแกนกลางของเอลคันทาเร่ประกอบด้วยแกนกลางของเอลคันทาเร่เคยลงมาจุติที่โลกนี้สามครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกก็คือสมัยท่านอัลฟา ครั้งที่สองจะเป็นยุคของท่าน Elohim และครั้งที่สามก็คือจะเป็นท่านเอลคันทาเร่ที่เป็นอาจารย์ริวโฮคาวะค่ะ ทั้งสามช่วงเวลานี้นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญในในประวัติศาสตร์โลกเลยก็ว่าได้นะคะ ท่าน Elohim เคยมาที่โลกนี้เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีที่แล้ว แล้วก็ท่านได้มอบคำสอนจากคำสอนโดยตรงของท่านนะคะ ไว้ให้กับผู้คนในสมัยนั้น และชื่อของพระองค์ก็คือยังถูกจารึกไว้อยู่ในศาสนาของยิวอยู่นะคะ พระ Elohim ถ้าเกิดว่าตามเลคเชอร์ที่เคยฟังมาท่านจะเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม รวมถึงเป็นพระเจ้าแห่งความรักที่สอนเราว่าอะไรคือสิ่งที่ดี เอ่อ อะไรคือสิ่งที่ดีและอะไรคือสิ่งที่ชั่วร้าย ก็คือจะเป็นหลักของที่เราใช้ในการ เอ่อ เป็นหลักพื้นฐานของศาสนาในหลายๆศาสนาทั่วโลกค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังเรียนรู้อยู่เกี่ยวกับท่านรวมถึง เอ่อ เรียนกำลังเรียนรู้อยู่เกี่ยวกับท่านเอลคันทาเร่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านศึกษาไปพร้อมๆกับเราว่ากฎของเอลคันทาเร่หรือพระเอลคันทาเร่ท่าน ต้องการจะทำอะไร แล้วก็ในเวลาต่อไปอาจารย์ริวโฮคาวะก็คือจะอธิบายเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ ที่อาจารย์ริวโฮคาวะจะพูดถึงการบรรยาย Now here Elohim is thinking about จะมีการพูดเพิ่มขึ้นนะคะ มีการสอนเพิ่มขึ้นของคำสอนจากท่านเอโลฮิมค่ะ ยังไงก็ติดตามชมในวันนั้นด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ